รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะวันเสาร์บ่ายๆแบบนี้ค่ะ จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะจอยมาไกลถึงอยุธยาเลยแหละค่ะ เพราะว่าเรียกว่ามาตามคำเรียกร้องค่ะ มีเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ถ้าเกิดเปิดทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตวแพทย์หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่า ตอนนี้กำลังโด่งดังนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักค่ะ ที่เขาได้ขึ้นช้างนะคะ เพื่อที่จะนำช้างเนี่ยไป กราบพระบรมศพนะคะของพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ค่ะ เดี๋ยวไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ กับน้องพลอยนะคะ หญิงเก่งอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ถือว่าตอนนี้กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลกันค่ะ ไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะและจอยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็นั่งกับหญิงเก่งค่ะที่จอยได้บอกไว้นะคะ ว่าทั้งเขาเป็นทั้งสัตวแพทย์ค่ะ แล้วเขาก็ยังดูแลช้างอนุรักษ์ช้างค่ะ นอกจากนั้นค่ะเขายังมีเรื่องราวที่ทำเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของฟาร์มสุนัขด้วยค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆเธอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องพลอยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อลาดทองแท้มีพันธ์นะคะ เป็นสัตวแพทย์ประจำเพนียดคล้องช้างอยุธยาค่ะ
การเป็นสัตวแพทย์หญิง ถ้าในความรู้สึกเนี่ยเราอาจจะคิดว่า เอ้ย เหมือนเวลาเราไปโรงพยาบาลสัตว์ เวลาเลี้ยงสุนัขอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสัตวแพทย์ ดูแลสุนัขดูแล น้องหมาน้องแมว
ค่ะ
คล้ายๆกันไหมอะในการดูแลช้างที่มันใหญ่โตขนาดนี้
ถ้ากับช้างก็จะต้องระมัดระวัง มากในเรื่องของอันตรายนะคะ ก็อาจจะ แต่คล้ายๆกันในเรื่องของการต้องสังเกตรายละเอียดและพฤติกรรมสัตว์นะคะ
ซึ่งถ้าอย่างเราเนี่ยเลี้ยงสุนัขเราก็จะพอรู้แล้วแหละว่าเขาเจ็บป่วยหรือว่าเขาก็จะแสดงหน้าตาที่แบบเหมือนบ่งบอกได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างช้างเนี่ยค่ะเวลาที่เขาแบบเจ็บป่วยเนี่ย เราต้องดูยังไง
ช้างเนี่ยส่วนมากก็เราสามารถดูเราต้องดูก่อนว่าปกติเนี่ยเขาเป็นยังไง
อืม
แล้วเวลาที่เขาผิดปกติก็บางทีอาจจะซึมนะคะไม่กินอาหารหรือว่าหลังหูเย็นตัวเย็นหรือว่าไม่โบกหูนะคะ
อืม อืมค่ะก็จะเป็นอาการทั่วๆไปที่ควานช้างที่อยู่ด้วยเนี่ยจะรู้
ที่ผิด ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ควานช้างจะรู้ก่อนเหมือนกับเราที่เป็นเจ้าของสุนัขก็จะรู้ก่อน
อืม
ที่จริงหมอเนี่ยต้องสอบถามจากคนเลี้ยง
ก็คือจากทางควานช้างเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้น ค่ะ
ช้างถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่แล้วอายุเขาค่อนข้างเยอะในการรักษาหรือว่าการที่จะต้องดูแลเขามันยากขนาดไหนคะ
การดูแลเนี่ยจะยากก็ในเรื่องของอันตรายมากกว่านะคะที่คือช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินเยอะควานเนี่ยมีหน้าที่ช่วยดูแลให้เขากินได้พอเพียงต่อวันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความอันตรายของเขาก็คือเขาเป็นสัตว์ใหญ่บางทีเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายเราแต่เนื่องจากเขาตัวใหญ่บางทีแค่เขาขยับ โดนเรานิดนึงเราก็อาจจะ
ก็เหมือนโดนเราก็อาจจะเจ็บได้
กระแทกได้ใช่ค่ะดังนั้นก็ต้องมีความระมัดระวังค่ะ
อืมค่ะในทั้งเวลาที่น้องพลอยเข้าไปตรวจเขาดูแลเขา
ใช่ค่ะ
มีเคสไหนที่แบบน้องพลอยดูแล้วแบบเป็นรู้สึกเป็นเคสประทับใจหรือว่าเป็นเคสที่แบบ ที่ทำเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยเป็นสุดยอดแล้วที่เราทำ
ถ้าตอนนี้ส่วนมากก็คือดู ถามว่าประทับใจก็คือเอาจริงๆก็เหมือนดูแลทั่วไปแล้วเขาหายป่วยส่วนมากจะมีถ้ามันอยู่ในใจก็คงเป็นรักษาแล้วเขาไม่หายนะคะเพราะว่า
อืมอันนั้นจะเป็นเคสที่เราเสียใจเลย
ใช่ ค่ะรักษาไม่หายแล้วเขาต้องเสียชีวิตค่ะส่วนรักษาหายหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็คือก็มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะน้องพลอยเป็นสัตวแพทย์ที่จะดูแลที่นี่คือที่เพนียดของช้าง
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ ช้างนี่มีทั้งหมดกี่เชือกกี่
ถ้าในเฉพาะในพะเนียดตอนนี้มีประมาณ60เชือกค่ะค่ะ
ค่ะ ก็คือน้องพลอยก็จะต้องรู้จัก เขาทุกคนเลยหรือว่าทุกตัวหมดเลย
ใช่ค่ะทุกทุกเชือกจะรู้จักหมดค่ะ
ทุกเชือก ก็คือจะรู้จักทุกเชือกหมด
ใช่
แล้วก็ช้างอัตราในการป่วยเขามันมีสูงหรือน้อยมากขนาดไหน
ความช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่อดทนและทนโรค แต่เวลาที่เขาป่วยเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นสัตว์สงครามอย่างที่เราเห็นว่าใช้ในสงครามดังนั้นเขามีความอดทนสูง
อืม
บางครั้งเวลาที่เขาป่วยเนี่ยกว่าที่เราจะรู้ว่าเขาอาการหนักก็คือเมื่อที่เขาแสดงอาการแล้วแต่มันส่วนมากมันก็จะค่อนข้างหนักแล้วอะนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็เราจะต้องดูให้ดีคือใส่ใจในรายละเอียดทุกวันค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่าว่าในช่วงหน้านะคะว่าน้องพลอยเนี่ยก่อนที่เขาจะมาเป็นสัตวแพทย์เนี่ยเขาเรียนอะไรมาแล้วเขาสนใจอะไรถึงสุดท้ายถึงเขามาเป็นสัตวแพทย์ที่เพนียดของช้างค่ะช่วงหน้าค่ะ
วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ True 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H
กลับมาในช่วงนี้นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะจะยังอยู่ที่เพนียดคล้องช้างกับน้องพลอยค่ะทำไมถึงชื่อเพนียดคล้องช้างอ่ะมันแปลว่าอะไรหรือว่า
คำว่าพะเนียดเนี่ยแปลว่าคอกกั
อ๋อที่เห็นสีแดงๆนี่ใช่ไหม
กสัตว์ ใช่ค่ะทีนี้คล้องช้างก็ตามตัวก็คือเป็นคอกที่เอาไว้คล้องช้าง
อ๋อหมายความว่าตรงที่เป็นเสาสีแดงๆเนี่ยมันคือเป็นเสาสมัยก่อน
ใช่ค่ะเป็นตั้งมีมานานแล้วค่ะเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
ก็คือไว้คล้องช้าง
ใช่ค่ะ
คล้องช้างคือการนำอ๋อตรงนี้เป็นพะเนียดหลวง
อันนี้เป็นพะเนียดหลวง ใช่ค่ะ
ช้างป่าเพื่อที่จะทำเป็นช้างบ้านเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่เราจะต้อนช้างตั้งแต่สมัยก่อนก็คือต้อนมาจากแถบเขาใหญ่นะคะ
อืม เพื่อที่จะมาใช้ในการรบอะไรในสมัยก่อน
ใช่ค่ะคัดเลือกช้างตั้งแต่ช้างเอาไว้คัดช้างศึกหรือว่าเวลาเจอช้างป่า
อันนี้ถูกต้องอ๋อ อืม
ช้างเผือก
อืม
นะคะก็จะต้อนลงมาคล้อง พระมหากษัตริย์ก็จะอยู่บนพระที่นั่งคอยเลือกด้วยหรือว่าทอดพระเนตรดูการคล้องช้าง
อืมแล้วก็นอกจากเป็นสัตวแพทย์ไม่ใช่เพียงแค่เธอจะดูแลแบบเหมือนดูแลช้างเท่านั้นก็ยังดูเหมือนเป็นกิจการของครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้น้องพลอยทำอะไรบ้าง
ก็คือถ้าในพะเนียดเนี่ยค่ะเราจะดูแลช้างที่ช้างในพะเนียดเนี่ยจะไปทำงานอยู่ที่วังช้างนะคะซึ่งจะรับนักท่องเที่ยวหรือว่ามีการแสดงนะคะให้นักท่องเที่ยวอยู่ในเมืองค่ะแต่ในพะเนียดเองเนี่ยก็จะมีมูลนิธิพระคชบาลที่คอยดูแลช้างป่วยหรือว่าช้างที่ดุร้ายอยู่ในสังคมไม่ได้ก็จะเอาเข้ามาไว้ในนี้นะคะ
อืม การเลี้ยงการแบบต้องมานั่งดูแลช้างเงี้ยน้องพลอยเลือกที่จะทำเองหรือว่าแบบในเมื่อเป็นเหมือนกิจการของคุณพ่อคุณแม่ก็เลย เหมือนต้องมาทำ
ค่ะ
หรือเปล่า
คือที่จริงชอบช้างตั้งแต่เด็กมันเริ่มจากพลอยเนี่ยแหละที่ ชอบช้างแล้วพออยู่กับเขาก็ เหมือนหลงไหลไปแล้วก็อยู่เลยได้อยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เลยทำธุรกิจช้างด้วยคือมันก็เริ่มจากตัวพลอยเองค่ะ
อืมแล้วน้องพลอยก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนฝังใจ
ใช่ค่ะก็คือ
ก็เลยชอบสัตว์มาตั้งแต่นั้น
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ ตอนแรกที่เริ่มที่จะเรียนหนังสือเพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นแบบเหมือนสัตวแพทย์ที่เราจะต้องเลือกทางเดินเราแล้วแหละตอนแรกเราก็เรียนคิดอยู่ก่อนแล้วไหมว่าจะมาเป็นสัตวแพทย์
ค่ะ คือตอนเด็กๆก็เคยบอกคุณพ่อว่าอยากเป็นสัตวแพทย์แต่ว่าคือเหมือนพอเราโตมานะคะเริ่มรู้เรื่อง10ประมาณ15-16ก็คิดว่ามันน่าจะค่อนข้างยากเพราะว่า
อืม
มันต้องใช้ความพยายามสูงมากนะคะแล้วก็คิดว่าเราอาจจะไม่เหมาะก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเลือกเรียนสายสัตวแพทย์แต่ว่าด้วยหลายๆอย่างเวลาเราเห็นช้างของเราป่วยแล้วไม่มีหมอหรือ ไม่มีใครที่จะเข้ามาดูแลได้ มันเลยจำเป็นที่จะต้องเลือก เพื่อมาเรียนนะคะ แต่โอเคด้วยความที่เราชอบอยู่กับสัตว์อยู่แล้ว มันก็ไม่ถึงกับ
ต้องแบบรู้สึกฝืน
ฝืนอะไรมากใช่ค่ะไม่ได้ฝืนอะไรเพียงแต่ว่าเราต้องพยายามมากขึ้น
จนจบ
ค่ะ
ทุกอย่างก็ถือว่าพอจบมาก็โอเคหมด
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันก็มาเป็นสัตวแพทย์ประจำที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เห็นว่ามีการเปิดธุรกิจเล็กๆของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็
เพราะตัวเองชอบสุนัขเหรอคะ
จะเลี้ยง ใช่เลี้ยงสุนัขเพราะว่าคือที่จริงปกติก็จะเลี้ยงหลายพันธุ์แล้วก็จะไม่ได้ถึงกับขั้นเปิดเป็นฟาร์มหรืออะไรจนเมื่อสักประมาณ5-6เดือน
อืม อ๋อ ค่ะ
มีต้องผ่าหลังแล้วไม่สามารถที่จะขยับได้อะนะคะ
อืม
ก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็เหมือนจิตตก
อืม
เยอะเลยแล้วก็ได้แต่เลี้ยงสุนัขอยู่บ้านก็เลยเพาะพันธุ์ด้วยนะคะ
ก็เลยทำด้วยค่ะ
ค่ะ
นอกจากเรื่องของที่น้องพลอยเล่ามาแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ คนคนหนึ่งจะต้องทำเหมือนก็ต้องทำเพื่อช้างด้วยแหละเนาะเพราะว่าถ้าการหาสัตวแพทย์เข้ามาแล้วไปดูแลมันแบบเหมือน
มันยากค่ะ
มันก็ค่อนข้างยากที่แบบ
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่จากใจเราอะเนาะ
คือในประเทศไทยสัตวแพทย์ที่จะดูแลช้างเนี่ยมีน้อย
อืม
รักษาช้างโดยเฉพาะเนี่ยคือนับคนได้เลยน่าจะมีไม่ถึง10คนนะคะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นมันก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ พลอยจะต้องมาเรียนด้วยเพราะว่า พลอยต้องบอกเลยว่าชีวิตพลอยขาดช้างไม่ได้เลยมันเหมือนเป็นชีวิตของเรานะคะคือเหมือนเป็นลมหายใจของเรา
อืม
นะคะอยู่ห่างกัน3 วันก็แย่แล้วใช่ค่ะ
ไม่ได้ คิดถึง เหรอ ก็คิดถึงกันนะคะอันนี้ทุกอย่างมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการผูกพันด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับน้องพลอยกันต่อนะคะว่าน้องพลอยพอมีเลือกเส้นทางของตัวเองแล้วแหละในการที่จะเป็นสัตวแพทย์นะคะทำธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
การเปิดฟาร์มสุนัขเล็กๆใช่ไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าเธอ
ค่ะ
ต้องผ่าหลัง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรยังไงท้อแท้หรือเปล่าต้องนอนนิ่งๆอยู่บนเตียง
ค่ะ
ช่วงหน้ามาพบกันค่ะ
การท่าเรือแห่งประเทศไทย True 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H ผลิตภัณฑ์ของขวัญ
กลับมาในช่วงนี้ค่ะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะ เรื่องราวต่างๆค่ะที่จะนำมาให้กับคุณผู้ชมนะคะ ได้รู้จักค่ะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของในแง่มุมต่างๆค่ะ ของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ เรียกว่าเขาก็ต้องมีเส้นทางของเขา แต่ว่าเขาเลือกที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แล้วก็เลือกที่จะช่วยช้างที่อยู่ทางด้านหลังจอยด้วยนะคะ เพื่อที่แบบว่าเวลาป่วยก็จะได้มีคนดูแล เนื่องจากว่าในประเทศไทยเห็นบอกว่าสัตวแพทย์เนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องของช้างเนี่ยมีน้อยมากมีแค่ไม่ถึง10คนเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะต้องเข้าไปใกล้ชิดเขา แปลว่าเราจะต้องเรียนรู้ในทุกๆจุดของเขา
ใช่
ทุกๆอย่างเลย
ค่ะต้องเข้าใจเขามากๆซึ่งสัตวแพทย์ที่จะเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับเขาก็ไม่ได้มีเยอะเลยค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่แล้วด้วย
ค่ะ คือพลอยเนี่ยอยู่กับเขาตั้งแต่เด็กคือรู้จักเขาดีมากกว่ารู้จัก
ยิ่ง
คนด้วยกันอีกนะคะเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดใช่ค่ะ
เหรอ
กับคนนี้ยังพูดยากกับช้างเนี่ยคุยง่ายกว่า
น้องพลอย ยังพูดยากใช่ไหม คุยง่ายกว่า ค่ะอย่างน้องพลอยอยู่ที่นี่นอกจากน้องพลอยมีหน้าที่ในการเรื่องของดูแลช้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วน้องพลอยต้องแบบว่าต้องให้อาหารหรือต้องอะไรเขาด้วยไหมคะ
ตอน
นอกเหนือจากนั้น
ก่อนหน้าที่จะมาเป็นสัตวแพทย์นะคะก่อนจบเนี่ยก็มีนะคะให้อาหารดูแลไป
เหมือนต้องไปเลี้ยงช้าง
ใช่ค่ะแต่พอช่วงหลังพองานเยอะขึ้นก็ไม่ได้ต้องไปทำขนาดนั้นแล้วแต่ก็มีบ้างอย่างบางวันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช้ามาก็ลงไปหาพายกิ่งแก้วแล้ว เอาเขาไปอาบน้ำไปกินอาหารเอาไปลงน้ำนะคะ
คุณพ่อได้แบบช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกฝังตั้งแต่เด็กเลยปะคะว่า ในการที่จะดูแลเขามันจำเป็นที่จะต้องดูแลตั้งแต่ เหมือนต้องประคบประหงมเหมือนลูกคนนึงเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ คือคุณพ่อปลูกฝังคือการปลูกฝังเนี่ยสำคัญมากๆนะคะคือพลอยบอกได้เลยเพราะว่าพลอยโดนคุณพ่อปลูกฝัง ตั้งแต่เด็กๆเลย ทุกรายละเอียดเนี่ยคือเราจะมีภาพคุณพ่อคอยดูแลสัตว์คุณพ่อจะสอนเสมอว่า มันอยู่ที่ความใส่ใจนะลูกคำนี้คือจะสะท้อนบางทีขี้เกียจมากเลยแบบ ไม่อยากจะลงคืออย่างบางที
เพราะมันร้อนเนาะบางที
ใช่บางทีแบบว่าต้องไปฉีดยาช้างเชือกเนี้ยทุก3 ชั่วโมงหรือว่าต้องหมั่นไปดูแผลเขาบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่า ขี้เกียจไม่อยากไปเลยก็จะมีเสียงคุณพ่อแว่วมาว่า มันเป็นความใส่ใจ ที่เราจะต้องดูแลเขาก็เลยต้องเหมือนลากตัวเองเดินลงไปดูนะคะ
สำหรับถ้าเวลาที่แบบเหมือนเราได้ฟังคนนู้นคนนี้บางทีท้อ เรามีคติอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราฮึดสู้ขึ้นมา
คติของพลอยเลยคือ เมื่อเราเลือกทำ ในสิ่งที่เราเลือกแล้วเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่ง เสียใจอะไรหรือนั่งแบบว่า อุ๊ยไม่น่าเลยคือในเมื่อเลือกแล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ให้ได้ทำให้ได้แล้วก็ทนให้ได้นะคะแล้วก็เวลาที่ท้อเนี่ยคือคุณพ่อสอนว่าท้อได้แต่อย่าให้เกิน3วัน นะคะใช่
ท้อได้อย่าเกิน3วัน
ใช่แล้วเราต้องรีบกลับมาเข้มแข็งเพราะว่าเรามีหน้าที่เรามีอะไรที่จะต้องทำนะคะ
คุณผู้ชมคะเอาคำของน้องพลอยไปใช้ก็ได้ค่ะท้อได้นะคะแต่ว่าอย่าเกิน3วันให้เวลาต้อง3วันแน่ท้อให้เต็มที่
ค่ะ
แล้วก็กลับมาฮึดสู้ค่ะทุกอย่างเป็นไปได้นะคะอย่างน้องพลอยนี่มีทางเลือกเยอะแยะมากมายแต่เขาเลือกที่จะทำอย่างนี้เพราะว่านอกจากที่เขาจะตอบแทนของคุณพ่อคุณแม่แล้วเขายังตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องที่เขาบอกให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเลี้ยงตั้งแต่ต้นถือว่าเป็นความรับผิดชอบจริงๆ
ค่ะ
นะคะถ้าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะมาเจอน้องพลอยบ้างอยากมาที่เพนียดคล้องช้างบ้าง มาที่ไหนมาได้ยังไงคะ
ก็มาได้ที่เพนียดคล้องช้างอยู่ห่างจากตัวเมืองอยุธยาประมาณ10 นาทีนะคะคือต้องเข้ามาในเมืองก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ให้นะคะพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็มาที่เพนียดคล้องช้างได้เลยนะคะรวมทั้งนะคะถ้าเกิดมาเจอน้องพลอยมาพูดคุยกับเธอได้เลยเพราะเธออยู่ที่นี่ตลอดจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องพลอยมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมง 25 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้นะคะเรื่องราวดีๆจอยมีนำเสนอให้กับคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะรวมทั้งมีเรื่องราวของกำลังใจมาให้กับคุณผู้ชมด้วยเลยค่ะแล้วสองคนเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ แป้นพอดีเลย <laughs> สวัสดีค่ะ
วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน การท่าเรือแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ True 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก True Move H ผลิตภัณฑ์ของขวัญ ช่วง SME Startup Thailand
คุณผู้ชมคะ อาหารที่เราทานทุกวันนี้ส่วนมากแล้วเป็นอาหารแปรรูป และอาชีพที่เราจะพาไปรู้จัก ก็เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอาหารแปรรูป แต่เขาจะนำอะไรมาแปรรูปเป็นอาหาร และมีความน่าสนใจขนาดไหน ตามมาดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อมิกครับ ชื่อจริงชื่อกสิดิตสลิงคภัยบูลย์เป็นผู้เริ่มก่อตั้งบริษัท Smax Thailand นะครับ โดย Product แรกของเราเนี่ยครับคือเห็ดนางฟ้าฮังการีอบกรอบตัวนี้ครับ จุดเด่นของมันคือใน 1 ซองนะครับ มีอาหารมากกว่าบรอกโคลีถึง 6 เท่า ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีสารกันบูด และเป็นเจ 100% ทุกคนสามารถทานได้แน่นอน เรามีเคล็ดลับสำคัญ 3 ข้อในการทำธุรกิจครับ ข้อที่ 1 เราคิดใหญ่ทำเล็ก ก็คือหมายถึงว่าเราตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ไว้ก่อน แต่ว่าเราเริ่มเดินเล็กทีละก้าวเล็กๆเล็กๆเพื่อให้ไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ส่วนข้อที่ 2 คือการวางแผนให้ครบทั้ง 3 ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการขาย การผลิต และเงินทุนครับผม ส่วนข้อที่3เนี่ยคือการทำความเข้าใจธุรกิจที่เราทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งตลาด และเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงตัวเราเองว่าเรามีความเก่งและเจ๋งทางด้านไหนครับผม ครับธนาคารออมสินเนี่ยช่วยให้โอกาสเราได้มีโอกาสสร้างโรงงานโดยการสนับสนุนเงินทุนครับ รวมถึงธนาคารออมสินเนี่ยยังมีบริการ Business Matching พาสินค้าของผมเนี่ยไปนำเสนอในงานแฟร์ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม
หากคุณมีไอเดียและความคิดที่หลากหลาย เพียงแค่นี้ก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้แล้วค่ะ ธนาคารออมสินพร้อมสนับสนุนและร่วมลงทุนให้กับความคิดของคุณเสมอค่ะ สนใจสอบถามได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ